ลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ดาร์วินนูนเญซยิงประตูชัยนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นดีเลยนะครับสามารถคุมเกมได้อยู่หมัดเลยทำให้สามารถเก็บ สาม แต้มที่สำคัญได้อย่างสบายๆสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอลกันอีกครั้งก็สวัสดีแฟนคลับลิเวอร์พูลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็คือเจอกับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับซึ่งเป็นหนึ่งเกมนะครับที่อาจจะดูเหมือนยากเพราะว่าไปเยือนนะครับถึงเยอรมันแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนั้นอาจก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นควรจะเก็บสามแต้มให้ได้เกมนี้ผมก็มองว่าก็สมควรนะที่จะส่งตัวจริงลงมาก่อนเป็นเพราะว่าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บสามแต้มเกมนี้ได้นะครับเดี๋ยวถ้าไปเจอเกมมาดริดอย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นงานลำบากอย่างน้อยๆก็ต้องเก็บสามแต้มนี้ให้ได้ก่อนเพราะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเจอเกมมาดริดเนี่ยมันไม่ rotation อยู่แล้วต้องลงตัวจริงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าพลาดแพ้ขึ้นมาปั๊บเรายังมีตุนอยู่เก้าแต้มถ้าสามารถเก็บสามแต้มเกมนี้ได้จึงทำให้เกมนี้ทางด้านของอาร์เนอร์สล๊อตนั้นก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบในการเล่นแต่ก็มีการ rotation นักเตะนะครับในบางตำแหน่งอย่างผู้รักษาประตูนั้นเคเลเฮอร์อย่างเรารู้แหละครับว่าเพราะว่าอลิซอนเจ็บเนาะแบ็คขวาเทรนต์อาร์โนกองหลังคู่โคนาเต้ยิงคู่ฟานไดแบ็คซ้ายนะครับเป็นสลับเป็นซิมิคัสลงมาซึ่งเกมนี้เล่นดีด้วยนะกองกลางนะครับใช้แลกกราเฟนแบกยิงคู่กับแม็กลิสเตอร์เหมือนเดิมอันนี้ผมแอบห่วงนะเพราะว่ากราเฟนแบกนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนเลยเล่นทั้งเกมเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นตัวจริงต่อเนื่องผมแอบงงว่าทำไมไม่ rotation ตำแหน่งนี้บ้างนะครับแต่ก็คิดว่าก็ความมั่นใจของโค้ชเนาะที่จะใช้กราเฟนแบกต่อไปนะครับกองกลางตัวรุกเป็นโดมินิกโซบอสไลนะครับปีกขวาซาร่าหน้าเป้านูนเยสเพราะว่าโชต้าเจ็บนูนเยสเล่นดีด้วยแล้วก็ปีกซ้ายเกมนี้กักโปก็ยังยึดตำแหน่งตัวจริงเป็นเกมที่สองต่อเนื่องเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจ add ไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืม add ไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยก็สลับเปิดเกมนี้มานะครับลิเวอร์พูลในฐานะทีมเยือนนั้นเนี่ยก็พยายามเล่นบอลนะครับโดยพยายามเก็บบอลเอาไว้ครองบอลเอาไว้ให้มากที่สุดเลยนะครับก็คือพยายามรักษา shape รูปเล่นของเกมไว้แต่ไลป์ซิกในเกมนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเซตแผนมาเลยว่าให้นักเตะนั้นเนี่ยพยายามไล่ press นะครับลิเวอร์พูลเพราะรู้ว่าจุดเด่นของลิเวอร์พูลนั้นก็คือการออกบอลจากแดนกลางนะครับก็เลยแบบไล่ press แบบหนักๆด้วยและด้วย formation ของไลป์ซิกนะครับที่เล่นแบบหน้าสองกลางรุกหนึ่งนะครับแล้วก็กองกลางคือส่วนใหญ่นักเตะของไลป์ซิกเนี่ยมันจะยืนตรงกลางกันใช่ไหมจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็เล่นยากมากๆเลยเพราะไลป์ซิกในเกมนี้เนี่ยไล่ press แบบเร็วแบบเร็วจีๆเลยนะครับทำให้กองกลางลิเวอร์พูลนั้นในช่วงแรกนั้นโอ้โหถูก press หนักมากหรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลพยายามเซตบอลจากกองหลังมานะครับก็ถูก press นะครับมีจังหวะเสียบอลสองครั้งใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของซิมิคัสหนึ่งครั้งแล้วก็เทรนต์อาร์โนหนึ่งครั้งแต่ก็ยังโชคดีว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่เสียประตูนะครับก็ถือว่าโชคดีเลยนะเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยส่วนใหญ่ลิเวอร์พูลจะเสียประตูบ่อยมากสมาธิไม่ค่อยดีพอไม่เสียปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็ทำการแก้เกมไปในทันที โดยนะครับไม่ได้เน้นและในการจ่ายบอลช้าๆสั้นๆเหมือนที่เราเคยเห็นในหลายๆเกมที่ผ่านมาโดยลิเวอร์พูลนั้นพยายามเลยนะครับเปิดบอล direct ยาวขึ้นไปข้างหน้าในทันทีซึ่งต้องบอกก่อนว่าเปิดสักสิบครั้งเนี่ยถ้าผมมองจากภาพรวมไม่ได้แบบว่าดูสถิตินะมันประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยคือลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ได้เปิดนะครับสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ถูกบีบเร็วแล้วก็เชื่อว่าไอ้แผนตอนแรกที่ถูกเซตมาเนี่ยไม่ได้แบบว่าเซตมาแบบนี้ให้แบบว่าต้องเล่นรีบเปิดบอลยาวไปนะครับซึ่งลิเวอร์พูลนั้นก็ค่อนข้างแกว่งเลยในช่วงต้นครึ่งแรกนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะว่าผมเห็นช็อตที่อาร์เนอร์สล๊อตนั้นเนี่ยพยายามบอกเทรนต์นั้นเนี่ยให้หุบเข้าไปข้างในคือให้เทรนต์นั้นช่วยโหลดเข้าไปในการเล่นแดนกลางมากขึ้นเพราะว่าถ้าไม่ไปช่วยแดนกลางของทีมแล้วเนี่ยโอ้โหลิเวอร์พูลเสียเปรียบนะครับเรื่องจำนวนผู้เล่นแดนกลางสูงมากๆพอเทรนต์เข้าไปปั๊บเนี่ยถามว่าเซตบอลได้ดีขึ้นไหมมันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลก็ยังไม่สามารถต่อบอลสั้นจากตรงกลางได้แต่พอมีเทรนต์มาปั๊บเนี่ยทำให้เทรนต์นั้นเล่นเหมือน feel แบบเป็น quarterback อ่ะก็คือได้บอลปั๊บพยายามเปิดออกซ้ายออกขวานะครับแต่ส่วนใหญ่จะเปิดไปทางซ้ายเลยให้กับกักโปซึ่งกักโปนั้นเทคนิค basic ดีอยู่แล้วจึงทำให้สามารถเก็บบอลลงได้หลายครั้งลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเล่นต่อได้ใน play ต่อไปหรือก็มีหลายช็อตพยายามส่งให้ดาร์วินนูนเยสนะครับก็คือทะลุไปด้านหน้าคือนูนเยสเก็บบอลได้นะแต่เป็นการเก็บบอลที่ไม่สามารถเล่นแล้วก็ยิงประตูได้ก็เก็บบอลแล้วก็ม้วนกลับมาแล้วก็ส่งให้กักโปกักโปก็พยายามวนกลับมาให้แดนกลางในการเข้าทำซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้ในช่วงต้นครึ่งแรกนะครับทำให้มันเกมค่อนข้างอึดอัดเลยลิเวอร์พูลได้บอลเยอะกว่าก็จริงแต่ไม่สามารถนะครับสร้างโอกาสได้สักเท่าไหร่ซึ่งดูเหมือนว่านะครับอาร์เนอร์สล๊อตนั้นยังไม่ค่อยพอใจนะครับกับเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลที่เก็บบอลได้ก็จริงนะแต่ไม่สามารถสร้างสรรค์เกมนะครับหรือนะครับสร้างความได้เปรียบในแดนกลางจึงเห็นได้ชัดว่าเกมนี้โซบอสไลนั้นเนี่ยถูกเซตว่านะครับให้มีอิสระในการเล่นค่อนข้างเยอะหมายความว่าอิสระนะครับในการลงมารับบอลในการฉีกออกไปบางจังหวะเนี่ยกองกลางของไลป์ซิกยืนตรงกลางเยอะใช่ไหมโซบอสไลนะครับแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ทั้งคู่เลยฉีกออกไปนะครับยืนฝั่งซ้ายขวาเลย feel แบบเป็นยืนปีกเลยนะเพื่ออะไรเพื่อทำการรับบอลจากข้างๆในเมื่อตรงกลางรับไม่ได้หรือบางจังหวะโซบอสไลนั้นลงมาต่ำเลยนะครับคู่กับแลนกราเฟนแบกเพื่อลงมารับบอลจะเห็นว่าเกมนี้นะครับโซสไลนั้นจะยืนนะครับแบบทั่วไปหมดเลยเพราะยืนกลางตัวรุกนั้นค่อนข้างไม่ได้ประโยชน์นะเพราะยืนตรงนั้นเนี่ยยังไงก็ไม่ได้บอลนะครับแบบนี้ผมมองว่าดีเลยเพราะทำให้โซบอสไลนั้นสามารถเก็บกินบอลได้นะครับก็ถือว่าทำได้และนั่นแหละครับพอทางด้านของอาร์เนอร์สล๊อตนั้นเนี่ยแก้เกมนะครับโดยการให้โซบอสไลช่วยลงมาตามหรือฉีกออกไปเพื่อรับบอลทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลนั้นมัน flow มากยิ่งขึ้นจากที่ตอนแรกมันติดๆตันๆใช่ไหมพอแบบเนี้ย flow ปั๊บลิเวอร์พูลนั้นจึงสามารถสร้างสรรค์เกมได้หลายจังหวะนะครับแต่นะครับก็อย่างที่พูดแหละครับว่ามันเป็นจังหวะเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือการเปิดบอลยาวไปคือข้ามไปเลยช่างกองกลางและคือกองกลางถ้าจะเก็บบอลเนี่ยก็คือเป็นการเก็บบอลสั้นๆแต่ไม่ได้เป็นการเข้าทำสักเท่าไหร่อาจจะมีพยายามนะครับช็อตเล่นบอลสั้นแบบเร็วๆในแดนกลางแต่มันก็เสียบอลคือเกมนี้ลิเวอร์พูลเสียบอลบ่อยมากๆแต่ยังดีนะที่ไลป์ซิกในเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างไม่ดีนะหมายความว่าเก็บบอลได้แต่ยังไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับลิเวอร์พูลจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเมื่อเสียบอลปั๊บก็ยังไม่ถึงขั้นเสียประตูนะครับและสามารถเก็บกินและเล่นต่อได้นะครับเหมือนเป็นการแก้แผนกันนะโดยเห็นได้ชัดว่านะครับไลป์ซิกเนี่ยไม่ได้แก้แผนลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่คือโดนลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล๊อตนั้นแก้แผนแบบรัวๆเลยนะครับคือเล่นแบบนี้มาใช่ไหมก็แก้นะครับจับแก้นู่นแก้นี่ จนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถได้ประตูแรกนะครับด้วยประตูแรกนั้นเนี่ยเป็นประตูนะครับที่ลิเวอร์พูลได้นะครับจากการเข้าทำของลิเวอร์พูลแบบเนี้ยสองสามครั้งก่อนหน้านี้และมันส่งสัญญาณเตือนมาแล้วลิเวอร์พูลเจาะตรงกลางไม่ได้ก็ให้นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาในเกมเนี้ยจะดันเยอะมากกว่าเกมที่แล้วไม่ว่าเทรนต์อาร์โนหรือว่าซิมิคัสดันขึ้นมาเลยนะครับทั้งสองคนเนี่ยและพยายามเปิดเข้าไปนะครับให้กับกองหน้าลิเวอร์พูลนะครับก็คือเปิดไปมันจะมีช็อตที่ได้โมงบ้างช็อตนู่นช็อตนี้บ้างช็อตนี้เหมือนกันนะครับซิมิคัสเปิดไปให้กับซาร่าซาร่าโมงจริงๆเนี่ยถ้านูนเยสไม่ซ้ำผมว่าก็เข้านะครับแต่โอเคซ้ำดีกว่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมและนูนเยสก็ซ้ำเข้าไปนะครับนี่แหละเป็นแผลที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยจัดการนะครับทางด้านของไลป์ซิกในเมื่อพวกเองยืนชิดกันตรงกลางเยอะๆใช่ไหมก็ออกปีกไปเลยออกวิงแบ็กไปเลยนะครับให้วิงแบ็กเปิดเข้ามาซึ่งประเด็นเนี่ยทางด้านของกองหลังไลป์ซิกนั้นไม่สามารถสกัดกั้นลูกกลางอากาศลิเวอร์พูลได้ดีพอสมควรเพราะว่าโดนลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยโดนโมงนะครับหรือว่าเข้าทำหลายจังหวะและจังหวะนี้นะครับก็เลยเป็นจังหวะที่ทางด้านของไลป์ซิกนั้นเสียประตูนะครับจากการเข้าทำที่สวยเลยละของลิเวอร์พูลแล้วก็จะมีอีกช็อตหนึ่งนะครับที่เป็นช็อตเปิดบอลมาแล้วก็นูนเยสนั้นใช้ความเร็วในการเข้าไปรับบอลนะครับซึ่งถามผมว่าให้ลูกโทษได้หรือเปล่าส่วนตัวก็มองว่าให้ได้นะเพราะว่าเตะเต็มๆแต่จะไม่ให้ก็ได้ถามว่าทำไมไม่ให้ก็ได้นะครับด้วยความที่ว่าวิถีบอลละกันเพราะก็ดูเหมือนว่าถ้านูนเยสหลุดไปเนี่ยก็ไม่น่าจะสามารถถึงบอลด้วยก็คือมันแตะได้จริงเนี่ยไอ้ช็อตแตะไปเนี่ยบอลมันแตะยาวไปแล้วนะครับอ่ะสำหรับผมถามว่าให้ได้ไหมก็ให้ได้ให้ไม่ให้ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับอยู่ที่ดุลยพินิจของกรรมการแต่กรรมการเกมนี้เนี่ยสำหรับผมมองว่าเป่านกหวีดหวานไปหน่อยก็คือเป่าให้ใบเหลืองง่ายไปโอเคแหละพยายามนะครับปรามเกมที่มันไล่ press เร็วๆก็คือเห็นแหละว่าเกมมันเริ่มหนักตั้งแต่ต้นเกมแต่ผมมองว่าไอช็อตนะครับบางช็อตที่ไม่ควรได้เหลืองเนี่ยเอาก็ไปให้เหลืองพอให้เหลืองปั๊บเกมมันก็เลยดูแบบว่าตื้อๆตันๆไปคือเกมมันจะดูไม่สนุกไงเพราะว่าโดนเหลืองกันเร็วเกินไปและเกมนี้ผมชมโซบอสไลน์นะอย่างที่ผมพูดแหละครับว่าพยายามลงต่ำมาพยายามฉีกออกไปเพื่อรับบอลแล้วก็จะมีช็อตนะครับที่จ่ายทะลุนะครับให้กับโคดี้กักโปสิ่งนี้แหละที่ผมนั้นโคตรอยากจะเห็นนะครับโซบอสไลน์ในการเล่นตำแหน่งนี้นะครับคือการจ่ายบอลทะลุให้กับเพื่อนในการเข้าทำเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่โซบอสไลน์ต้องทำนะครับไอการไล่ press นะครับหรือว่าการแตะบอลสั้นๆไอพวกเนี้ยผมว่าเป็นหนึ่ง option ละกันที่โซบอสไลน์สามารถทำได้แต่ option หลักที่ควรจะทำในฐานะกลางตัวรุกคือการจ่ายบอลซึ่งโซบอสไลน์นั้นทำได้ดีมากๆในการจ่ายให้กับโคดี้กักโบนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับส่วนเกมนี้คู่หลังลิเวอร์พูลอย่างฟานไดแล้วก็โคนาเต้นะครับคือมันโดนกองหน้าของทางด้านไลป์ซิกสองคนเนี่ยพยายามไล่กดนะครับจึงทำให้เกมเนี่ยการเล่นรูปแบบเกมรับเนี่ยจะแตกต่างนะครับจากหลายเกมก่อนหน้านี้ที่โคนาเต้ปกติจะเป็นคนเข้าสกัดก่อนนะครับก็คือเป็นคนไล่แทงไปก่อนเลยแต่เกมเนี้ยทั้งฟานไดและโคนาเต้ต้องสลับกันนะครับคือบอลมาที่กองหน้าคนไหนอ่ะก็ประกบคู่ในการเล่นไปเลยเพราะถ้าจะไปร้อยโคนาเต้จัดการกองหน้าสองคนคนเดียวแล้วก็ฟานไดไล่ซ้อนเนี่ยคงไม่ไหวแน่นอนซึ่งเกมนี้ลิเวอร์พูลก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับคือสามารถเก็บกินแล้วกันนะครับกองหน้าของไลป์ซิกได้ ทั้งที่อันตรายมากเลยนะครับไม่ใช่แค่กองหน้าอย่างซีมอนเนี่ยที่เล่นกลางรุกนั้นก็อันตรายหลายจังหวะแต่เห็นได้ชัดว่ากองหลังลิเวอร์พูลนั้นยืนลายดีมากๆก็คือยืนลายปิดตำแหน่งบีบให้ไลซิกถ้าเองจะเข้าทำเนี่ยเองก็ต้องออกปีกไปเลยหรือนะครับเลือกที่จะโยนข้ามกองหลังซึ่งทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็ยืนนะครับเช็คล้ำหน้าได้ดีนะครับอย่างเช่นลูกที่ไลซิกยิงได้นั้นนะแต่ล้ำหน้าก็คือเป็นการเช็คล้ำหน้าที่ดีละกันนะครับของกองหลังลิเวอร์พูลเกมนี้ไลซิกเล่นยากมากๆถึงแม้นะครับจะมีช็อตได้บอลสร้างความอันตรายได้แต่ด้วยการยืนนะครับของกองหลังลิเวอร์พูลทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถสร้างสรรค์เกมก็คือถูกบีบเลยล่ะให้ยิงไกลรัวๆเลยนะครับซึ่งพอยิงไกลปั๊บประสิทธิภาพมันก็ลดด้อยลงไปเพราะเคเลเฮอร์นั้นก็สามารถเซฟได้ในหลายๆจังหวะหรือแม้กระทั่งเกมนี้นะครับกองหน้าอย่างนูนเยสสำหรับผมมองว่าเล่นดีมากเลยนะครับคือนูนเยสเล่นดีมาหลายเกมแล้วคือคุณอาจจะไม่เห็นว่านูนเยสยิงประตูเยอะแยะมากมายอะไรแต่ถ้าไปเจาะในรูปเกมแล้วนูนเยสมันเหมือนสาย support อะคอยไล่ press ให้กับเพื่อนนะครับไล่ press หรือเกมนี้เนี่ยได้บอลปั๊บเนี่ยก็ถือว่าไม่ทำเสียเลยนะเก็บบอลได้นะครับแล้วก็จ่ายออกข้างให้กับเพื่อนจ่ายนู่นจ่ายนี่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นสามารถเล่นได้ไหลลื่นคือบอลไปถึงนูนเยสอะถ้ามันไม่แย่จริงๆเนี่ยเก็บได้แน่นอนนะครับแล้วทำให้เกมนั้นมันสามารถไปต่อได้นะครับในหลายจังหวะคือเป็นการฝากบอลขึ้นหน้าและเพื่อนนั้นก็สามารถเข้าทำต่อได้ลองนึกสภาพถ้ากองหน้าลิเวอร์พูลเก็บบอลไม่ได้ลิเวอร์พูลนั้นก็จะไม่มีตัวฝากบอลนะครับบอลนั้นก็อาจจะไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับไลซิกได้ขนาดนี้ตลอดทั้งเกมแล้วก็จะมีช็อตครึ่งหลังนะครับที่ไลซิกนั้นก็คือสวนมาและผมมองว่าเป็นลูกเก่งของกราเฟนแบกแล้วนะครับก็คืออีกฝั่งหนึ่งนั้นพยายามสวนมาและพยายามจ่ายตัดเข้ามานะครับตรงกลางนะครับเพื่อยิงลิเวอร์พูลนะครับซึ่งกราเฟนแบกหลายหนและไม่ใช่แค่เกมนี้นะครับคือสไลด์บอลแล้วก็เคลียร์ทิ้งออกไปได้ซึ่งมันเหมือนเป็น signature ของเขาและถือว่าเป็นนักเตะนะครับที่อ่านเกมดีมากๆเลยว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นเนี่ยจะมาเข้าทำแบบนี้นะครับและสกัดได้ในหลายๆจังหวะและช่วงครึ่งหลังเห็นได้ชัดเลยว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นค่อนข้างซื้อเกมรับของลิเวอร์พูลเลยมั่นใจเลยว่าเกมรับลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเอาอาร์เบไลซิกอยู่นะครับก็คือไม่เน้นรุกสักเท่าไหร่และก็คือจะเน้นการครองบอลเก็บกินบอลหรืออีกฝั่งหนึ่งรุกมาก็ปล่อยให้รุกมาเลยนะครับก็คือมาเถอะสามารถรับได้ซึ่งก็ถือว่าช่วงนะครับก่อนเจ็ดสิบนาทีแรกเนี่ยก็มีช็อตเสียวหลายจังหวะเพราะว่าไลซิกนั้นก็แก้เกมนะครับโดยการฉีกผู้เล่นให้ไปยืนตรงปีกมากยิ่งขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้เจาะแต่ตรงกลางใช่ไหมฉีกให้ไปอยู่ปีกเพื่อทำการรับบอลแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่ะก็ถูกกองหลังลิเวอร์พูลนั้นเช็คล้ำหน้าบ้างนะครับหรือบางจังหวะถูกบีบนะครับจนไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วก็จะมีช็อตหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะก็คือช็อตชิ่งกันเลย one two นะครับของโซโบสไลกับแม็กอลิสเตอร์และแม็กอลิสเตอร์ยิงนะครับจริงๆเนี่ยก็คือผ่านมือผู้รักษาประตูไปแล้วแต่มันไปดันชนเสานั่นเองครับเสียดายมากๆแต่นี่แหละเป็นช็อตหนึ่งที่ผมชอบนะการเล่นแดนกลางของลิเวอร์พูลนะครับค่อยๆชิ่งค่อยๆไปเมื่อมีจังหวะก็สามารถทำได้ แล้วก็ยังมีและหลังจากนั้นนาทีที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็มีช็อตผิดพลาดของลิเวอร์พูลนะก็คือโคนาเต้นั้นเนี่ยจับบอลพลาดจับบอลยาวไปจึงทำให้โดนสวนกลับแล้วก็ลิเวอร์พูลนั้นโดนยิงนะครับแต่ถือว่าโชคดีมากคือเคเลเฮอร์นั้นออกมาเร็วเลยทำให้นะครับสามารถเซฟนะครับลูกยิงนะครับของฝั่งอาเบไลซิกไว้ได้ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับมือสองเนี่ยที่ยั้งกับมือหนึ่งนะครับเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นอุ่นใจมากๆการเล่นของเคเลเฮอร์แล้วก็มีช็อตต่อเนื่องอีกนะครับคือไลซิกเนี่ยค่อนข้างนะครับได้ใจและพยายามบุกต่อนะครับแล้วก็มีช็อตที่ซีมอนนั้น ยิงไกลนะครับและมันไปฉลับนะครับและเนี่ยทางด้านของเคเลเฮอร์นั้นเซฟได้นะครับลูกนี้ถือว่ายากนะเพราะว่าบอลฉลับนะครับแล้วก็เหมือนนะครับจะเด้งข้ามหัวด้วยแต่เคเลเฮอร์นั้นนะครับก็ปฏิกิริยาไวสามารถเซฟได้อีกช็อตหนึ่งและเราจะได้เห็นการเปลี่ยนตัวของอาร์เนอร์สลอตนะครับตอนแรกก็คือเปลี่ยนดีอาร์ลงมาแทนซาร่าผมมองว่าเป็นเรื่องความฟิตนั่นแหละก็คือต้องรักษาความฟิตเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมหน้าเจออาร์เซนอลอีกนะครับและหลังจากนั้นพอลิเวอร์พูลโดนนวดเยอะๆเนี่ยก็เปลี่ยนออกลงนะครับสามคนเลยนะครับก็คือเอาซีมิคาร์ดออกเอาเทรนต์อาร์โนออกแล้วก็ส่งเคอร์ติสโจนโกเมสแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันมาจุดที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือส่งเคอร์ติสโจนลงมาแทนดาวินนูนเยสซึ่งหลักๆผมมองว่าก็คือพักนูนเยสนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเกมอาร์เซนอลอีกแต่นะครับน่าสนใจเลยว่าอ่ะพอลงมาแล้วจะยืนในรูปแบบไหนซึ่งผมมองว่าเป็นการยืนในรูปแบบค่อนข้างหมุนเวียนละกันเนาะแต่หลักๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่ากักโปนั้นถูกจับไปยืนเป็นหน้าเป้าแทนนะครับส่วนโซเวอร์สไลน์นั้นถูกจับยืนไปเป็นปีกขวานะครับแต่บางจังหวะก็ถูกสลับลงมาเล่นในเลนกองกลางนะแล้วก็หลุยส์ดิอาร์ตยืนปีกซ้ายนะครับตามถนัดของตนเองก็คือเอาจริงเนี่ยก็พยายามเล่นนะครับเพื่อรักษาสกอร์และสำหรับลิเวอร์พูลนะครับถ้ายิงได้ก็ได้ถ้าไม่ได้นะครับก็อย่าพลาดเสียประตูนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยงานหนักแน่เลยลิเวอร์พูลเห็นชัดว่าช่วงครึ่งหลังนั้นก็แก้เกมอีกแล้วจะไม่เน้นเรื่องการเปิดบอลยาวสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะเห็นว่าไลซิกนั้นเนี่ยก็คือประสิทธิภาพในการไล่ press นั้นลดลงไปนะครับคือไลซิกเนี่ยจะ press น้อยลงนะครับอาจจะด้วยความฟิตหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ช็อตที่รู้แหละครับว่า press ไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วหมายความว่า press ดุไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ขนาดนั้นนะครับลด press ลงมาพยายามเก็บกินบอลมากกว่านะครับหลังจากนั้นลิเวอร์พูลนะครับก็ลดการวางบอลยาวลงไปนะครับโดยจะเน้นนะครับการจ่ายนะครับคือเน้นช่องต่อช่องไปเลยซึ่งมันมีข้อดีสองอย่างเลยนะครับที่ทำแบบนี้เนี่ยก็คือสล็อตนั้นต้องการให้ลิเวอร์พูลนั้นเสียบอลให้น้อยที่สุดเท่าจะน้อยได้และอย่างที่สองนะครับการเข้าทำเร็วแบบนี้เนี่ยทำให้ไลซิกนั้นเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนและทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเหมือนเป็นการเล่นนะครับในหนึ่งรูปแบบการเล่นแต่ได้สอง option ที่อาร์เนอร์สล็อตนั้นต้องการคือสามารถเล่นเกมรุกได้ในช็อตนะครับที่ฉกฉวยและสามารถนะครับเก็บกินครองบอลได้ในช็อตที่ต้องการและหลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนตัวชุดใหญ่มาใช่ไหมตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะยวบลงปรากฏว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถขึงนะครับไลซิกได้ในหลายๆจังหวะเป็นเพราะว่าไลซิกนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่านะครับนักเตะล้าเยอะและพอลิเวอร์พูลชุดใหม่มาจ่ายบอลกันคล่องมากๆทำให้พวกเขานั้นเนี่ยโอ้โหไม่ได้บอลมา สองถึงสาม นาทีเลยถือว่าแก้เกมดีมากเลยในการส่งผู้เล่นชุดนี้ลงมานะครับที่มีประสิทธิภาพในการครองบอลในการจ่ายบอลที่ดีนะครับคือต่างจากชุดก่อนหน้าที่อาจจะมีประสิทธิภาพในการเลี้ยงจี้เข้าไปพอชุดนี้ปั๊บเนี่ยทำให้นะครับลิเวอร์พูลนั้นได้ผลตามที่ตนเองต้องการแล้วก็จะมีช็อตหนึ่งนะครับที่ไลซิกนั้นเนี่ยสามารถยิงประตูได้แต่ล้ำหน้าอีกแล้วนะครับอันนี้ผมก็ชมนะครับเรื่องการเช็คล้ำหน้าของลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าการเช็คล้ำหน้าของลิเวอร์พูลในยุคเนี่ยของอาร์เนอร์สลอตเนี่ยเช็คดีมากๆเลยนะครับอย่างช็อตเนี่ยโอเคจะเห็นว่านะครับโอเพด้าเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมโคนาเต้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวหรือเปล่าแต่มันเป็นลายเชฟไงที่พวกเขานั้นยืนกันรู้แหละครับว่าถ้ายืนในช็อตแบบเนี้ยก็จะสามารถเช็คล้ำหน้าได้ซึ่งก็เป็นไปตามผลนะครับยิงได้ก็จริงนะแต่ว่าลูกนั้นมันดันล้ำหน้า และเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้สกอร์ที่สองสักทีเนี่ยต้องชมผู้รักษาประตูอย่างกูลาซี่เลยนะคือเซฟดีมากๆเลยมีช็อตที่ลิเวอร์พูลนั้นพยายามยิงนะครับแต่ไอ shot stopper เนี่ยไอลูกยิงไกลเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกูลาซี่ได้เลยนะครับคือง่ายๆลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยถูกบีบให้ยิงไกลหลายจังหวะเมื่อทำไม่ได้ปั๊บนะครับโอ้ยมันก็เลยทำให้เกมนั้นก็เหนื่อยแหละครับไม่ได้ลูกสองสักทีต้องชมความยอดเยี่ยมนะครับของผู้รักษาประตูอย่างกูลาซี่นะครับอดีตเด็กเก่าของหงส์นั่นเองแล้วก็แน่นอนสำหรับช่วงท้ายเกมนะผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็พยายามเก็บบอลและพยายามไม่ทำอะไรแล้วนะครับแต่อาจจะมีความเคี่ยวที่น้อยลงไปหน่อยอย่างเช่นบางช็อตบางจังหวะผมอาจจะมองว่าเลี้ยงไปมุมธงก็ได้ก็ไม่ได้ทำนะครับอันนี้น่าเสียดายเนาะเพราะว่ามันควรทำอะไรให้มัน make sure นะครับหรือบางจังหวะล้มได้เนี่ยก็ยังอย่าฝืนจะเล่นต่อนะซึ่งจริงแล้วอ่ะมันสามารถทำได้นะครับช็อตแบบนี้เพื่อเก็บสามแต้มอ่ะในท้ายสุดแล้วก็ยังสามารถรักษาผลได้ก็ถือว่าเป็นงานดีนะลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มเกมนี้ได้แล้วก็มุ่งต่อไปในเกมหน้าในการเยือนอาร์เซนอลเป็นเกมที่มันยากนะครับโอเคเก็บสามแต้มเกมนี้ได้ทำให้มันจะดูผ่อนคลายลงไปเยอะกับเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะช่วงต้นๆนั้นต้องเก็บสามแต้มให้ได้เยอะที่สุดเพื่ออะไรเพื่อว่าช่วงท้ายๆนั้นจะได้ rotation นักเตะได้นะครับอ่ะเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลนั้นเก็บสามแต้มได้ชนะไปหนึ่งลูกก็สำหรับผมดีแล้วนะครับชนะก็คือชนะเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับส่วนการเล่นก็ดีด้วยจริงๆเนี่ยอาจจะมองว่าดูชนะน้อยแต่ผมมองว่าการเล่นมันดีนะครับและปิดเกมได้ตามที่ต้องการเลยและทุกคนคิดเห็นบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ใครเล่นดี Man of the Match สำหรับคุณสำหรับผมเกมนี้ Man of the Match คือถ้ามองเนี่ยจากการเล่นตอนแรกเนี่ยเป็นนูนเยสเนาะแต่ถ้าแบบจริงๆนะสำหรับผมผมมองว่าฟันไดนะฟันไดเกมนี้เก็บกินดีมากๆสามารถบัญชาการเกมรับลิเวอร์พูลได้นะครับทำได้ดีเลยแต่ทุกคนนั้นอาจจะคิดว่าเป็นคนอื่นก็ได้ก็ลองคอมเมนต์มาอย่างเกมนี้สวอสไลก็ไม่ได้เล่นแย่นะเล่นดีเลยนะครับอ่ะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ